ครับเช้าวันใหม่นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะไปส่งคุณยายที่บ้านใหญ่นะใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเน็ตทุกคน ใช่ไหม YouTube จ้ะ
อ่า
วันนี้เป็น งานของคุณยายนะคะ เป็นวันสุดท้าย
ของยาย
ใช่ วันนี้ก็คือจะไปฝังทำประเพณีของ ศาสนาคริสต์ค่ะ
ครับผม อ่า
ว่า
จะว่าจะไปส่งเมื่อไหร่
ก็ มาสกันประมาณ11 โมงแล้วก็เราจะไปส่งที่บ้านใหญ่บ้านใหญ่นะน่าจะเป็นบ่ายสอง
สุสาน
ไม่สอบ
นะ
ครับ
บ่ายสองประมาณนี้แหละ12ก็น่าจะจบ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวรอก่อนใช่ไหมรอให้คนเขามาครบก่อน
ที่นี่ที่ประชับ ครับ รอให้คนมาก่อนเราจะกินข้าว
ช่วงเช้า
ให้ มาตรการเสร็จแล้วก็ ช่วงเช้าจะกินข้าวก่อน ช่วงเช้าเนี่ยกินข้าวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวก็ มาตรการเสร็จก่อนเลยจะมาส่งยา
ทำ
อ๋อโอเคครับผม
ใช่ไหมพี่อันนี้ก็
ใช่ค่ะ
เขาจะ
อันนี้หลานนะคะ
ตอนนี้
หลานคุณยายค่ะก็คือว่าตอน
อันนี้เป็นพี่สาวลูกพี่ลูกน้องกัน
ประมาณสัก เช้าเช้าก็จะทำพวก ประเพณีแบบเป็นของ
อืม
เกี่ยวกับพวกศาสนาคริสต์เกี่ยวกับเข้าโบสถ์อะไรนะนมัสการเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็กินข้าวใช่ไหมกิน
ของคลิป นมัสการ
ใช่ครับ
ข้าวกันเสร็จแล้วก็
กินกาแฟ
เสร็จแล้วแล้วก็พาคุณยายไปที่สุสานไปบ้านใหญ่เขา
ครับ
ก็ไปทำประเพณีที่นู่นเสร็จ
อืม
แล้วก็กลับมากันใช่ไหม
ครับ
อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวรอทุกคนมาครบนะฮะเราก็จะนมัสการหลังจากนมัสการเสร็จแล้วเราจะไปส่งคุณยายนะครับในช่วงใกล้ๆเที่ยงนะครับผม
ใช่
กินแล้วก็จะดีใจ ดีใจเป็นครัวเลยนะ
อืม
สวัสดียามเช้านะครับก็เช้านี้ผมก็ได้มาหาพี่ชานะครับนี่พี่ชาอยู่นี่เลยครับผม
ครับ
ครับก็ในเช้านี้เนี่ยก็รอทุกคนทำกับข้าวนะครับเดี๋ยวเราจะทานข้าวแล้วก็ นมัสการในช่วงเช้านะครับหลังจากนมัสการเสร็จเราก็จะไปส่งคุณยายนะครับผมเนาะ ก็วันนี้เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควรอบอ้าวนะครับผม
ร้อนมาก
ก็ในการไปส่งคุณยายเนี่ยก็ต้องรอทุกคนเนี่ยมาครบก่อนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
หลังจากครบเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปส่งนะครับผม ก็ทางนู้นก็เตรียมพื้นที่เสร็จแล้วไปขุดหลุมไว้เรียบร้อย
ตอนนี้เขาเป็นคนหลุงไว้อยู่ตอนนี้
โอเค
น่าจะ มีแต่ลูกหลานเท่านั้นเลย20 กว่า30 คนนู่น
ใช่
20-30 กว่าคนอ่ะหลานคุณยายทั้งหมดเลยนะครับ
หลานเยอะใช่ไหม
เยอะอยู่
โอเคเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะได้เจอลูกหลานของพี่ชานะครับผม
เยอะ
เดี๋ยวให้พี่ชาแนะนำเนาะ
แต่ผมมาจะเป็นคนส่งยาย
อ่า
และมือผมเองนะจะเป็นคนเขาเรียกว่าไงอาจารย์ขับรถไปส่งคุณยายนะ
ได้เนาะ
กันมาเน ตาญาค่ะอากอะไร
เดี๋ยวถ้าขึ้นเหรอ
เอาท่าขึ้นเหรอ
เออ
แล้วพี่เหี้ยนะท่าขึ้นเหรอ
เดี๋ยวคนนี้
เดี๋ยวใช่ นี่เอาท่าขึ้นเหรอเดี๋ยวใช่
ระเหรอ
อ๋อแล้วเหี้ยนะท่าขึ้นเหรอ
โดนแล้วเดี๋ยวถ้าขึ้นเลยเหรอ
เออ
นี่จะนี่อยู่ก่อนนะ
เออพยายามมาเดินเอามา
แต่มาเดินอย่างไร
แต่การนี้ไงคู่บ้าบ่า เอาว่าได้เลยอุลตะตะพะโก
อยู่ตัวโลตะบ่าแล้วเนี่ยบู โอ้ชาวว่าแล้วเนาะ
โอ้ยมุ่งยังหรอกูเลยเนี่ยบ่ บ่เอารถลูก
ไม่ได้น่าเมีย
จะพูดว่า
ท่าน
รู้จักดิบ่า
เวเดปเลสุตากุตาคุไอฮิติโลกุด วาเลอาเฮ
เนี่ยมันสุดด้วย
อันนี้มันดูมาดูเลยทอดนี่ละว่าเนี่ย
นี่เรามาทำยาดีป่ะ ใครพวกเมียจะปิดปลองนี่ ใคร ใครจะได้
เลยชุลมดาวลาวี เลยชุนูวะเลยบ่ โนชุลม
No.
ให้มาเดี๋ยวบอกความให้มา ไอ้มาตะไคร้มาอย่างไรตะไคร้ นี่ก็มาตะไคร้อย่างไร
กูที่กระดอนมันครับ เนาะ
ไปทางรับ ตัดถังไว้ดิ
ช่วยทางนี้ เยี่ยมยังเลยนอกเลย เดี๋ยวกินเลย
จะมาส่งคุณยายของพี่ชานะครับผมก็จะเป็น ป่าช้านะครับ ก็จะอยู่บนยอดเขาเลยนะ นี่เลยครับภาพบรรยากาศของป่าช้าก็ จะ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
นี่ไป
อันนี้วะบอกเลย
พ่อน้ำมันเนี่ย
แต่ท้อเตอใส่ยัวมันมีบาตาสุวิเกนสุวิกีปตาบุทบาทอนาดีก็ เดฮโคตาระตะเกบลอเนอีเลตาบลบาดาด ยามีบา
เม นาตะเก โล โบ กโก โตเก บุ โด นะมุตะเก มุ โด
နဘူတကေ
สบุนนุย โยบาเวดี อဂရီယတိညာလေနကဆွယာစုတာတီအို ဒေါ်ရှိလေတာပဝဲလေပွာမူခဲလအဝနော်ရွာလေ အဟီလောအောနီလော နာရီအစရကလူချာ ခုနာပွပွား လေပွေတာပွားစုကိနာကိတာတိဖာအဝနီ
ถอยนะ
ครับ
มานี่
ปอตาดีหรือปอตาดี
เมตตาบักสยวกาเลอคีพอกุยเลเดฮกุอีตาตมูเลโอติเวสเวเลพุทธดอ เทคนีเน เปลอกดาเกตาติปีสุฮอกโคตโกฮอกโค กิลเลปาติกเสตเกโอดลากปอ บาตาဖိတော့တာဤနေအိုဒအဂိစာဘာသာကရဆထကေအိုဒဆုကမော ဒေါ်တာဖိလောတာဤနေလေနော်ကိုကရဆတလေနော်တာဒီရွာကလူချာ အိုဝဲအတော့နေလောအာမေပကေဘာချူလီဆိုင် မဝတ်တင်ညာပါဟော ဘာဆောင်းနေ နကတဲ့ကကြောလေကဆရာဖုမှုဤလလပပွေ တော့အဝဒတိပုခေါဖိုဒီပုတပုပုဖခဲလပလီတိဖာဆရာကဆုဂီဝဲတိဖာ တော့ဝတိဖာကပွဲမာလယွာတာဆုဂီဘလူဖို တော့ဝဒရှိပုခေါဖိုကိုဒီဘာဥစုကလေ တော့ကိုကေတော့တာသူမိတာမေ
လက်ထဖူလာဝကဆူပလာတနုကဆောတလအမေအမေ ဒီနေယကလေကပလာပလမုကိုကယေနဟေလောယာကေတာလူဒို ကလူအစုဝကေ ဘုဒ္ဓနာဘုတကေ ဘုဒ္ဓနာဘုတကေ ဘုနေတကေ တေယဒိုဒီစေမု တော်တော်မုခော
လာဒေါစာပူပီယတာခုဒိုယတာသာဝီကမေဥနောနာဘူးတကေဥနောနာဘူးတကေဥနေတကေ
တော့ခဲကနေပကစားယေရှုခရစ်ဘလဖို့တော့ပါကစားတာတာကွီတော့တဘဆောဆွေတာရီလုံးမလို့ယွာကဂဒကကောတာဆိုဝေအတိုင်တာကူတာကူတာဖောတာဝိစုပါစုတာတာခုတာလာတာခုအကွဲတော့တာနမှုတိဖာကလောဘာကေလောပမွာအီဖမှုဖခွာလောတော်လောခိတိဖာจาเลที่พขพุทธตุปตดูคุลิโกกะเดโลတော့တပလခေါခေါတော့ပွေရွာပါဝမှုတိဖာရလူစာရကေတော့ဆုညာအဆူဆူအခခနေတကေ
အာမင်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 
不记得了，听那咱这个不记得着，那咱不不念呢？听那咱，听那咱的好吧？
我听见吗？我了。
哇！
阿爸，头的这样的头的去，头着了，头的，可那可那。外有个那边他。
บ้ากอ ก็จะโดบ้ากอเว้ย
อันเด่น 我啊对，要带了怎么着？
เฮ้ยมันก็ที่ปอยยันน่ะก็ตอนนี้ละ
aku cak jalan mana macam tu mana.
นี่
Punya kuya ma, kuya ma wa ba ma ke ba.
เนี่ย อยู่แล้วเดี๋ยวเลยเนี่ยค่ะเรานี่ยะ
Aga bu bla me ga ni.
ไปฮักยี่ขี้กี่ดอกว่าดอก เดี๋ยวจะตีเราตัว
จะมุมูเหรอจะมุมูไปไหนเนี่ยจะมุมูกวาดวัดพี่ว่า
อาจจะให้เลยป่ะ
มาดูกันมาดูกันดูกันดูกันวันนี้กี่ 你叫我那么年大不带来我，你谁年吧？没打打没打打，我来没包的我。我那个我的给这个我是我我这多，
ညညရအဖီနော် จะบัวใช่ไหม
哎，把那个。
โอเคจะ
ครับตอนนี้เนี่ยพี่ผมก็ได้มาส่ง
คุณยาย
คุณยายครับ
เสร็จแล้วนะ โอเคก็นะครับ เรียบร้อยเสร็จ ภารกิจแล้วนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม <coughs> ซึ่งข้าวของคุณยายเราก็ฝังไว้ที่นี่นะครับที่นี่จะเป็นป่าช้าของในหมู่บ้านนะครับผม โอเคก็คลิปนี้อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะฮะไม่ว่าพี่ชาและตัวผมนะเพราะว่าเรา จัดงานศพให้คุณยายนะครับผมก็ หลังจากนี้นะครับก็จะเห็นคลิปที่ว่าเราจะเข้าป่าถ่ายคลิปให้พี่ได้ชมกันตามปกติเลยนะครับผมฝากพี่ๆเนี่ย เป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ